มาเก็บถั่วจ้า เก็บถั่วคือเก่าเพื่อนๆบ่เก็บบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันพอเก็บเขาก็ต้องเก็บถ้าเขาบ่เก็บเขาก็สิหน่วยเฒ่าหน่วยอวบหน่วยแก่ ถั่วก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ ปลูกบ่หลายเพื่อนๆปลูกซ้ำผู้หญิงโตคนเดียวปลูกซ้ำแรงเดียวเนาะจ้ะเนาะ นี่แผงสั้นๆแผงบ่ยาวจ้ะ ปลูกซ้ำเฮามีเนื้อที่ที่ดินเฮาก็บ่หลาย ปลูกซ้ำดินหน่อยๆอ้อเจาะนี่แหละจ้ะ นี่คือถั่วถั่วพันธุ์ เปียกขาวเนาะจ้ะเนาะ ถั่วสีขาวนี่จะหวานกรอบเปียกบาง ยายทองปลูกแต่สายพันธุ์นี่จ้ะคันปลูกสายพันธุ์นั่น เปียกสีเขียวหน่วยสีเขียวยายทองยำบ่ขาดจ้ะยำบ่ขาดมันหยาบเนาะจ้ะเนาะ หน่วยงามก็จริงอยู่ยายทองเคยมาปลูกแล้ว กินบ่ได้เลยจ้ะตำแล้วเทถิ่มแม่จ้ะตำแล้วเทถิ่ม ป้าทั่วก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะเพื่อนๆหน่วยงามๆหน่วยหน่วยใหญ่ๆก็บ่อนอวบเด้อจ้ะหน่วยใหญ่ก็บ่อวบยายทองใส่มือ หน่วยใหญ่ๆแบบนี้ก็บ่อวบจ้ะนี่ยังแน่นยังแกนอยู่จ้ะ หน่วยแน่นแน่นเพื่อนๆ บ่ามือเก็บจ้ะบ่ามือเก็บอันนี้เป็นถั่วที่ถูกจองแล้วเด้อจ้ะนี่ เป็นถั่วที่ถูกจองแล้ว บ่จองบ่ได้จ้ะบ่จองบ่ได้ อันนี้ยายทองสิสิมาเก็บให้พ่อค้าแม่จ้ะยายทองปลูกกินนั่นแหละแต่ว่ายายทองกินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะกินบ่เบิด เพราะว่า มันก็หลายเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะปลูก มันก็มี ห้าหกแผงแต่ว่าแผงบ่ยาวแผงสั้นๆแบบนี้จ้ะ แต่ว่ามันก็กินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ พ่อค้าก็เคยมาเอาไปแล้ว เพิ่นก็ว่าลูกค้าก็ติดอกติดใจดูจ้ะมันนอนอยู่ขี้ดินเพื่อนๆนอนอยู่ขี้ดิน หน่วยใหญ่ๆแบบนี้ก็ยังเนื้อแน่นๆอยู่เด้อจ้ะเปียกบางเปียกบาง ดูจ้ะสวยงาม สวยงามหมากกระดูกพอได้อยู่จ้ะยายทองก็สิมา เก็บไปไว้ให้พ่อค้าแน่เก็บไปตำน้ำเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปตำน้ำ มื้อใดก็ตำแต่บักทั่ว ตำซุมื้อซุมื้อกรอบๆแซ่บๆหวานๆแม่จ้ะตำแล้วก็เป็นเนื้อดีนุ่ยเนี่ยนวลอุบหุบดีเนาะจ้ะเนาะตำใส่บักกอกยายทองก็เก็บบักกอกมาไว้แล้วบักกอกก็บ่ได้ซื้อเนาะจ้ะไปเก็บเอาตาม ป่าตามสวน บักกอกก็บ่อึดจ้ะ ดูจ้ะมันปลอดสารเคมีได้จ้ะถั่วยายทองปลอดสารเคมี ในสวนเขาจะใส่น้ำหมักเท่านั้นจ้ะใส่น้ำหมักที่เฮ็ดเองบ่ได้ใส่สารเคมี ยายทองเก็บถั่วกันจ้าเก็บถั่วไป ตำแล้วก็ไปไว้ให้หมู่ให้พวกน้ำนะจ้ะเนาะ